ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาในวันนี้ทางช่อง Crypto Stock Thailand ขอฝากบล็อกสาระข่าวสารในวงการ cryptocurrency โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปเยี่ยมชมบล็อกของเราได้ที่ใต้ลิงก์วิดีโอข้างล่างนี้ อย่าลืมเข้ามากันนะคะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้มาพบกันอีกครั้งกับช่อง Crypto Stock Thailand ช่อง Style Podcast ที่จะมาอัปเดตทุกข้อมูลเกี่ยวกับหุ้นไทยและวงการ cryptocurrency วันนี้นะคะเราจะมาอัปเดตข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency ซึ่งกำลังร้อนแรงมากในตอนนี้ ให้ฟังกันแบบที่เพื่อนๆไม่ต้องอ่าน แต่ก่อนที่จะไปฟังกันรบกวนเพื่อนๆ ช่วยกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ เพื่อเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลดีๆที่เราจะมาอัปเดตให้เพื่อนๆค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้ว หยิบกาแฟมานั่งจิบให้สบายใจ แล้วเรามาเริ่มกันได้เลยค่ะ ราคา Bitcoin ร่วงทะลุ สองหมื่น ดอลลาร์อย่างรุนแรง นักเทรดเริ่มหมดหวัง ดูเหมือนว่าตลาดคริปโตยังคงลากนักลงทุนสู่หุบเหวกันอย่างต่อเนื่อง และไม่มีทีท่าว่าจะหยุดลงแต่อย่างใด ในวันนี้ราคาของ Bitcoin นั้นได้มีการปรับฐานลงอย่างรุนแรงจนทำให้นักเทรดคริปโตหลายคนต้องตกอยู่ในสภาพที่อิดโรยและเครียดไปตามๆกัน เพราะว่าติดดอยกันเยอะมากนะคะ เมื่อกราฟจาก TradingView เผยเห็นว่าราคาของ Bitcoin นั้นได้ร่วงลงไปทำจุดต่ำสุดในรอบหนึ่งปี หากนับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา เมื่อวันที่ผ่านมานั้นเราได้เห็นราคาของ Bitcoin ร่วงลงไปทำจุดต่ำสุดอยู่ที่ สองหมื่นแปดร้อย ดอลลาร์บนเว็บ Bitstamp จนทำให้หลายๆคนคิดว่ามันจบลงแล้ว แต่ดูเหมือนว่าก้นเหวนั้นยังไม่จบลงอย่างง่ายๆ ในขณะที่รายงานข่าวอยู่นี้ ราคาของ Bitcoin นั้นร่วงลงต่ำกว่า สองหมื่น ดอลลาร์แล้ว อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน กว่าดอลลาร์นั่นเอง โดยทำจุดต่ำสุดในวันนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันหกสิบหก ดอลลาร์ ซึ่งถือว่าเป็นจุดต่ำสุดใหม่ในรอบหนึ่งปี ครั้งล่าสุดที่ราคาอยู่ในระดับนี้ก็คือในช่วงเดือนธันวาคม สองพันยี่สิบ ซึ่งในขณะนั้นราคาก็ได้มีการไต่ขึ้นมาอยู่ที่ระดับ สองหมื่น ดอลลาร์ ก่อนที่จะมีการเบรกทะลุไฮเดิมของปี สองพันสิบเจ็ด และวิ่งไปทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ที่ หกหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ในอีกหนึ่งปีหลัง อย่างไรก็ตามยังไม่มีใครรู้ว่าก้นเหวของราคา Bitcoin นั้นจะอยู่ตรงที่ไหน แต่ที่รู้ๆก็คือในเวลาเพียง แปด เดือน ราคาของ Bitcoin นั้นได้มีการปรับฐานราคาลดลงกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดตลอดกาล และแน่นอน ซี อี โอ ของ Double Line Capital คาดการณ์ว่าราคา Bitcoin นั้นอาจร่วงลงไปอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จนเหลืออาจจะเหลือเพียงแค่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์สหรัฐเท่านั้น ซึ่งถือว่าเป็นจุดที่ต่ำมากๆ มหาเศรษฐีฉายาบอลคิง เจฟฟรีย์ กันแลนช์ เชื่อว่าราคาของ Bitcoin จะดิ่งร่วงลงไปอีก แม้ตอนนี้ราคาของมันจะลดลงไปแล้วประมาณ เจ็ดสิบ สิบเปอร์เซ็นต์ จากจุดสูงสุดเป็นประวัติการณ์ในการสัมภาษณ์ครั้งใหม่กับ ซี เอ็น บี ซี เจฟฟรีย์ ผู้ที่เป็น ซี อี โอ ของบริษัทจัดการสินทรัพย์ Double Line Capital กล่าวว่าเขาจะไม่แปลกใจเลย หากราคาของ Bitcoin จะลดลงไปอีกมากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากระดับปัจจุบันจนเหลือเพียงประมาณแค่ หนึ่งหมื่น ดอลลาร์ ดังนั้นเราก็ต้องมาคอยจับตากันดูว่าราคาของ Bitcoin นั้นจะร่วงแรงไปขนาดไหนแล้วจะมีการฟื้นตัวอีกเมื่อไหร่ หรือราคานี้จะตกต่ำลงไปเรื่อยๆ และกว่าจะฟื้นตัวก็คงอีกนาน ยังไงนักเทรดก็คงต้องระมัดระวังในเรื่องของการลงทุน ใครที่จะช้อนซื้อในราคาต่ำๆก็ต้องดูกราฟว่ามันอาจจะดิ่งลงไปกว่านี้ไหม เพราะณตอนนี้ที่อ่านข่าวณตอนนี้นะคะ ราคาของ Bitcoin เนี่ยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นแปดพันสี่ร้อย ดอลลาร์สหรัฐต่อเหรียญนะคะ ซึ่งถือว่าตรงนี้ร่วงลงมาอีกแล้วนะคะ และนอกจากนั้นนะคะ เจฟฟรีย์เขาก็ยังได้เตือนถึงการล่มสลายของตลาดคริปโต เมื่อช่วงที่ผ่านมานี้อาจเป็นสัญญาณของวิกฤตปรากฏขึ้นในโลกของคริปโตก็ได้นะคะ และเขาก็ยังพูดว่าเราอยู่ในช่วงที่ตลาดหุ้นส่วนใหญ่ตกต่ำอย่างมาก มูลค่าหลักทรัพย์ในตลาดเกิดใหม่มูลค่าลดลงกว่า สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หุ้นส่วนใหญ่หัวทิ่มลงหมด NASDAQ ลดลง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ Bitcoin ลดลง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้และลดลงมา สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นับตั้งแต่การประชุมเฟดครั้งล่าสุด เราได้เห็นความเสียหายอย่างหนักที่เกิดขึ้นในภาคส่วนต่างๆของโลกคริปโต และนั่นอาจจะเป็นการส่อแววให้เห็นถึงปัญหาบางอย่างนั่นเอง เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับเนื้อหาข่าวของเราในวันนี้กันบ้างคะ สามารถพิมพ์มาพูดคุยกับเราได้เลยนะคะ ทางช่อง Crypto Stock Thailand อยากเข้าไปอ่านความคิดเห็นของเพื่อนๆค่ะ สำหรับข้อมูลในวันนี้ก็มีเพียงแค่นี้ค่ะ ขอขอบคุณข่าวต่างๆเกี่ยวกับ cryptocurrency จากสยามบล็อกเชน วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้ว ขอบคุณและสวัสดีค่ะ